ขับรถมาตั้งนานบางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้ฮะอันนี้จะแนะนำวิธีล็อกประตูจากด้านในฮะเพื่อป้องกันเด็ก ไม่ให้เด็ก ที่4 ขวบ5 ขวบอะไรที่เขาไม่รู้เรื่องนะฮะเวลาเราใช้ความเร็วเวลาขับรถบนท้องถนนนะป้องกันเขาเปิดเองนะอันนี้เรื่องการอันตรายนะจากการใช้รถใช้ถนนนะครับ อันนี้จะแนะนำวิธีนะฮะอันนี้ล็อกครับเปิดข้างประตูครับข้างประตูถ้าเป็นรถ4ประตูนะจะมีอยู่ทั้งซ้ายและขวาเลยนะฮะ ไปที่ล็อกนะครับใช้ลูกกุญแจรถเราเนี่ยนะครับปิดไปทางด้านซ้ายมือนะครับ ไปที่ลูกศรชี้ล็อกนะฮะล็อกแล้วลองปิดประตูดูฮะอันนี้ฮะ ลองดูมันจะไม่สามารถเปิดจากด้านในได้นะอันนี้เปิดไม่ได้เลยฮะนอกจากเราจะไปเปิดจากด้านนอกให้นะครับอันนี้ป้องกันเด็กเปิดเองนะครับ อันนี้ผมจะสาธิตให้ดูนะฮะในเปิดจากด้านนอกปุ๊บ ดึงเปิดได้ปกตินะครับอันนี้เราจะ ป้องกันเด็ก ซุกซนนะฮะอันนี้ผมจะใส่ปุ่ม unlock นะฮะ unlock ก็คือสามารถเปิดข้างในได้ปกติ ปิดไปทางด้านขวามือฮะปุ่ม unlock นะฮะ ปิดที่เดิมฮะมันจะมีทั้งซ้ายและขวานะปุ่ม unlock ถ้า unlock จะเปิดได้ปกติฮะตัวนี้นะครับ
ดูคลิปนี้แล้วมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ